เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขายดีเกมบริการขายดีเกมราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้นรับซื้อดีราคาร้อนพร้อมจบราคาสวยๆระวังคนแอบอ้างเพจกันด้วยนะครับเพจจริงอย่ามาทักหาใครก่อนเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 70,000 คนขึ้นไปเพจจริงลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือจะอัปเดตเข้ามาน่าจะคืนนี้นะครับผมเพราะว่าจะ เป็นวันของที่วันที่ 31 นั่นเองนะครับสำหรับท่าทางนั่นเองนะครับท่าทางเก่านะครับลดราคานั่นเองจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนนะครับก็จะมีแต่พี่ขอกดรับในส่วนนี้ก่อนนะครับกิจกรรมใหม่เนี่ยก็จะมีไม่กี่อย่างหรอกนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูกันเลยนะครับสำหรับอย่างแรกก็จะเป็นนะครับผมดิวเด็ดข้ามปีนะครับเติมทันทีรับฟรีคาตานะนั่นเองครับเติมครบ499รับคาตานะตัวนี้ไปเลยนะครับนี่เป็นไงสวยไหมนะครับคาตานะนี่ก็จะเป็นคาตานะสีแดงนะครับกิจกรรมวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับนี่เป็นไง โอ้โหเติมครบ499เท่านั้นเองนะครับรับไปฟรีๆเลยนะครับส่วนกิจกรรมต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับตู้สุ่ม 8T นั่นเองนะครับผมเป็นตู้สุ่มนะครับ skin ปืน EVO M1014 นะครับเป็น skin ปืนลูกซองยาวกระบอกนี้เลยนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับก็จะเป็น skin ปืนนะครับอัพเลเวลนั่นเองนะครับมีถึงเลเวล7นะครับนี่นะครับเลเวล7ก็จะมีท่าทางด้วยนี่นะครับท่าทางเลเวล7นะครับแล้วก็จะมีโมเดลใหม่นะครับสำหรับ skin ปืนนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูท่าทางอีกรอบนะครับผม skin ปืนนี้เนี่ย น่าจะมารอบที่2แล้วหรือเปล่านะครับสำหรับ skin ปืนลูกซองยาวนั่นเองนะครับนี่โคตรเท่นะครับใครที่ สุ่มไปกี่เพชรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับนะครับตู้สุ่ม 8T นะครับผมการันตีไอเทมนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นในส่วนนะครับกล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่มโทเค็นเพื่อจะมาแลกชุดนั่นเองนะครับเป็นชุดมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ นะครับมีทั้งชายและหญิงนะพี่จะพามาดูพี่มีแล้วนะครับผมเพราะว่า พี่รีวิวไปวัน2วันที่แล้วแล้วแหละนะครับนี่นะครับเป็นชุดนี้เท่ปะนะครับนี่อันนี้เป็นชุดผู้ชายนะครับผมเท่จัดๆนะครับแล้วก็จะมีชุดผู้หญิงนะครับนี่เป็นไงโคตรเท่นะครับแล้วก็สำหรับคู่หูฟรีๆนะครับผมคู่หูฟรีๆรับยังไงก็คือจะรับได้ในส่วนกิจกรรม New Age นะครับคืนนี้เวลาเที่ยงคืนนั่นเองนะครับอยู่ในส่วนตรงนี้เลยนะครับรางวัล login นั่นเองนะครับเที่ยงคืนสามารถ login ได้รับยกเซิร์ฟเลยนะในส่วนคู่หูเยตินะครับนี่ประมาณนี้เห็นปะนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับรับได้ในวันที่1ก็คือวันคืนนี้แหละนะครับวันปีใหม่นะครับเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับวันเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับ skin คู่หูเยตินั่นเองนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวพี่ขอ เก็บแต้มตรงนี้ก่อนนะครับผมใครที่ยังไม่ได้มาเก็บแต้มก็รีบๆมาเก็บแต้มนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ของฟรีกันนะครับในส่วนกิจกรรม New Age นั่นเองนะครับผมส่วนการแลกของรางวัลก็กดที่ร้านค้าตรงนี้ก็ สามารถแลกได้ทุกอย่างเลยนะครับนี่เห็นปะนะครับถ้าเรามีโทเค็นก็คือ สามารถแลกได้ทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอแลกตั๋วก่อนเลยละกันนะครับผมปั๊บโทเค็นหมดยังวะเหลือ18อันได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปครับ นี่แลกไปนะครับแลกให้หมดนะครับผม ของฟรีแลกให้หมด ปั๊บ โอเคโทเค็นพี่หมดละเดี๋ยวค่อยมาแลกส่วนร้านค้าพรีเมียมก็คือจะเปิดคืนนี้นะครับวันที่1นั่นเองนะครับวันปีใหม่นั่นเองนะครับนี่ร้านค้าพรีเมียมมีอะไรอยู่เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้อีกทีนึงละกันนะครับในส่วนกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับท่าทางลดราคาลดยังไงนะครับผมก็ GM เนี่ยอัปเดตในส่วนเพจ Free Fire เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่พาเข้ามาดูกันเลยนะครับโอเคนี่นะครับเป็นกิจกรรมไฮไลท์นะครับไอเทมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับก็จะมีในส่วนวันที่31ก็คือผ่านมาแล้วนะครับผมนะ นะครับเฮ้ยไม่ใช่เลยนะครับวันที่31วันนี้นะครับผมก็คือกิจกรรมเข้ามาแล้วก็คือมี skin ปืนลูกซองนะครับลูกซองยาวแล้วก็ดาบคาตานะนั่นเองครับส่วนวันที่1ก็คือคืนนี้นะครับก็จะมีลดแรงรับปีใหม่นะครับ2วันเท่านั้นนะครับย้ำว่า2วันเท่านั้นก็จะเป็นกิจกรรมนะโปรโมชั่นสุดคุ้มจาก Shopee Pay นั่นเองนะครับวันที่1ก็คือคืนนี้นั่นเองนะครับจะเป็นยังไงนะครับก็น่าจะเป็นพี่ว่าแบ่งออกเป็น2รูปแบบนะครับก็จะเป็นเนี่ยนะครับมันจะมีกิจกรรม Shopee Pay แบบนี้มานะครับเห็นไหมนะครับนี่นะครับจ่าย37บาทรับ200เพชรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นดาบของคาตานะนะครับไม่รู้ว่าจะมาแบบนี้หรือเปล่านะครับในส่วนแอป Shopee Pay นะครับแต่ว่าคร่าวๆเนี่ยก็จะมาแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับในส่วนลดราคาเนาะนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นในแบนเนอร์ในส่วน ยังไงอะในส่วนแบนเนอร์ ในเพจนะครับในเพจ Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเกมเนี่ยในส่วนของตัวเกมก็จะเป็นในส่วนร้านค้าแล้วก็คอลเลกชันนะครับแล้วก็จะมีท่าทางนะครับแล้วก็จะมีเขียนส่วนลดในส่วนตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าจะมารูปแบบไหนนะครับผมในส่วนนี้นะครับทีนี้ท่าทางมีท่าทางไหนบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่พาย้อนมาดูเลยนะครับท่าทางเนี่ยก็จะเดี๋ยวพี่ขอกลับไปที่แบนเนอร์ตัวนี้ก่อนนะครับแบนเนอร์ตัวนี้อยู่ไหนอยู่ในส่วนตรงนี้นี่เห็นปะนะครับก็จะมีท่าทางให้ดอกไม้นะครับแล้วก็หัวใจนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูกันเลยท่าทางให้ดอกไม้ท่าทางหัวใจก่อนนี่ท่าทางนี้นี่นะครับที่จะลดราคานะครับแล้วก็จะมี ในส่วนท่าทางหมาชิบะนี่นะครับนี่ท่าทางนี้ยังไง โคตรเท่นะครับผม นี่แล้วก็จะมีท่าทางนี่นะครับผม digital physics นั่นเองนะครับนี่ที่ปะนะครับ นะครับแล้วก็ท่าทางให้ดอกไม้อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะท่าทางให้ดอกไม้พี่มีแล้วแหละนะครับ อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวขอไปดูในส่วนตรงนี้เลยแล้วกันนะครับในส่วนคอลเลกชันนะครับพี่มีแล้วนะครับนี่ท่าทางนี้ นี่นะครับผม แล้วก็ท่าทางอะไรอีกนะครับผมท่าทางเตะบอลแล้วก็ท่าทางโบย่าครับผมท่าทางโบย่าอยู่ไหนเอ่ยแต่พี่ดูก่อนนะครับท่าทางโบย่าเป็นท่าทางนี้นี่นะครับผมเป็นท่าทางนี้เลยที่จะลดราคานะครับแต่พี่ไม่แน่ใจว่าลดทุกราคาหรือทุกท่าทางหรือเปล่านะครับเพราะว่า ในแบนเนอร์มีเฉพาะท่าทางที่พี่ให้ดูเมื่อกี้นะครับเห็นปะนะครับมี1 2 3 4 5 6มี6ท่าทางนะครับผมในส่วนแบนเนอร์กิจกรรมนะครับลดแรงรับปีใหม่2วันเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นจากแอป Shopee Pay นั่นเองนะครับ2วันเท่านั้นนะครับส่วนนะครับผมกิจกรรมคืนนี้ไม่รู้ว่าจะลดทั้งหมดหรือเปล่านะครับถ้าลดทั้งหมดเนี่ยก็คือทั้งหมดนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นปะนะครับถ้าลดทั้งหมดก็คือลดทั้งหมดนี้เลยนะครับแต่ว่าในส่วนแบนเนอร์ก็มี6ท่าทางนะครับมี6ท่าทางนะครับมีโบย่ามีท่าทางเตะบอลนะครับนี่นะครับแล้วก็ท่าทางหมาชิบะนะท่าทางหัวใจนะครับแล้วก็มอบดอกไม้นะครับแล้วก็จะมีท่าทางอะไรอ่ะ ท่าทางอะไรอีกนะ6ท่าทางตามที่พี่บอกนั่นแหละนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่าทางลดราคานะครับไม่รู้ว่าจะอัปเดตเข้ามาแบบไหนแต่ว่าลดราคาแน่นอนไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะแต่พี่เดาเนี่ยน่าจะ 70% นะครับเพราะว่าพี่เห็นเซิร์ฟนอกมา 70% นะครับแต่ว่าต้องรอ GM อัปเดตนะครับน่าจะช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับในส่วนท่าทางลดราคานะครับว่าจะมารูปแบบไหนนั่นเองครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยในส่วนสายฟรีนะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับอย่างแรกนี่เลยนะครับกิจกรรมสายฟรีทั้งหมดนี้เลยนะครับ login รับผึกคิตตันนะครับแล้วก็จะมีเก็บโทเค็นแลก skin ปืนถาวรนะครับแล้วก็จะมีนะครับตามเพื่อนกลับมาเพื่อจะลุ้นรับเพชร 19,999 เพชรนั่นเองนะบอกเลยว่ารับฟรีแน่นอนนะครับสำหรับวันที่1นะวันปีใหม่คืนนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวอีกทีนึงละกันนะครับในช่วงที่คืนหรือว่าจะเป็นตอนเช้านั่นเองนะครับบอกเลยว่ารีวิวสดๆร้อนๆแน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละมาอัปเดตกิจกรรมให้ฟังกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ